พี่ๆคิดถึงกางเกงช้างไหมคะ กลับมาแล้วนะคะ แต่วันนี้พิเศษกว่านั้น เพราะว่าบอลจะพากางเกงช้าง มาขี่ช้างจริง ๆ เลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของปอนเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆ สนุกไหมคะ ส่วนปอนสนุกมากเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆ สนุกด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอนด้วยนะคะ และครั้งหน้าจะพาพี่ๆ ไปสนุกที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ